จิตหลุดพ้น นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นจักขุอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นโสตะอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นฆานะอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นชิวหาอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นกายะอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเห็นมณะอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งจักขุโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักขุตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งจักขุโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักขุตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในจักขุ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งโสตะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโสตะตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งโสตะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งโสตะตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในโสตะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งคานะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งคานะตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งคานะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งคานะตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในคานะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งชิวหาโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งชิวหาตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งชิวหาโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งชิวหาตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในชิวหา เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งกายะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายะตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งกายะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งกายะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในกายะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งมนะโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง เมื่อภิกขุกระทำไว้ในใจซึ่งมนะโดยอุบายอันแยบคาย และพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริง ย่อมเบื่อหน่ายในมนะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี